สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องลุงเอื้อมทำสวน ชาแนล อยู่นะครับ นี่แล้วก็มาเอาอาหารให้น้องนำโชคกับน้องโชคดีนะ ที่แรกว่าจะเอาเครื่องร่อนนะ ร่อนไม่ได้ต้องใช้ วิธีโบราณเพราะหญ้ามันยังอ่อนแล้วก็สั้นนะ เอาเครื่องร่อนไม่ได้ก็ต้องเอาเคียวเกี่ยว เนี่ยครับ แม่บ้านเกี่ยวอยู่ ผมก็เพิ่งเกี่ยว ไม่มีคนถ่ายให้ก็ต้องมาถ่ายเอง <laughs> ก็ช่วยกันเกี่ยวอยู่ฮะ นะครับหญ้าอ่อนฮะ อ่อน ถ้าอย่างนี้จะเอาเครื่องตัดไม่ได้นะฮะ เละหมด ครับ ก็จะค่อยๆตัดได้อย่างนี้นะ ถ้าอย่างนี้กินหมดเลยนะ ถ้าเราไปตัดแก่ๆอย่างนั้นถ้าอย่างอย่างพวกนู้น ต้นลำต้นเขาจะไม่กินนะถ้าอย่างนี้จะกินหมดเลย เพราะหญ้าอ่อนอยู่ นะครับเนี่ยชอบเลยหวานเลย นางโชคดีม้วนม้วนโอ้กินเยอะ นางนำโชคจะกินแบบผู้ดีกินค่อยๆกิน แต่นางโชคดีไม่รู้ละ คือคำใหญ่เลยอะ น้อง น้องโชคดีเขาจะ ค่อยๆเล็ม เหมือนกับผู้ดีกินข้าวอะครับ จะค่อยๆกิน หญ้าอ่อน ถ้าเอามาปล่อยอย่างเงี้ยโอ้ยสบายเลย กินอยู่ทั้งวันเลยตรงนี้ นะกำลังเล็มเลย เป็นเครื่องตัดหญ้าอย่างดีเลยแหละถ้าเอามาปล่อยได้นะ แต่ในรีสอร์ทอย่างนี้เขาไม่ให้เอาเข้านะครับ นี่อากาศก็ เหมือนเก่าอะครึ้มๆนะฮะ แต่เขาบอกว่าฝนจะตกอยู่นะวันนี้ พยากรณ์อากาศ ครึ้ม มีแดด มีแดดอยู่พักหนึ่งก็ไม่มีละ นี่เมฆ เมฆฝนขึ้นมาเต็มแล้ว เดี๋ยวเอาอีกผ้าอีกอันหนึ่งก็พอละ ไปดูทางนู้น เนี่ยครับ แล้วก็เอาขึ้นรถโหนี่หนัก หนักเลย อันนี้มัดใหญ่ฮะ ต้องสองคน <laughs> อ่ะ ว่าไงแดง แดงว่าไง ฮะ ไอ้แดง แดง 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 เนี่ย ชอบนอนท่านี้อีกแล้ว นอนท่านี้อีกแล้ว อืมอืมอืม นอนท่านี้อีกแล้ว <laughs> ลุกลุกลุก เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่านดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้ช่อง อ่า ลุงเอื้อมทำสวน ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ